ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่60จากตอนที่แล้ว พระเจ้าวิเทหราช ทรงสดับคำของท่านเสนกะแล้ว ก็ผ่านไปตรัสถามมโหสถบัณฑิต ด้วยคำถามเดียวกันว่า ระหว่างคนโง่ผู้สมบูรณ์ด้วยทรัพย์และยศ กับบัณฑิตผู้ไร้โภคทรัพย์ ท่านผู้รู้สรรเสริญว่า ใครน่ะเป็นผู้ประเสริฐกว่ากัน มโหสถบัณฑิต ได้ทูลตอบอย่างองอาจว่า บุคคลผู้มีทรัพย์มาก แต่หากขาดปัญญา จัดว่าเป็นคนพาล เขาสำคัญว่าทรัพย์เท่านั้นประเสริฐ จึงใช้สอยทรัพย์นั้นกระทำความชั่ว มิได้คำนึงถึงโลกหน้า เขาย่อมไม่ได้รับสุขในการใช้ทรัพย์ และย่อมประสบทุกข์เพราะผลแห่งกรรมชั่วนั้นในโลกหน้า อาจารย์เสนกะก็กล่าวตอบโต้ว่า มหาเศรษฐีผู้มีทรัพย์ให้ใช้สอยตามต้องการ มีหรือที่จะไม่ได้รับความสุขในโลกนี้ ดูอย่างโครวินทเศรษฐีสิ แม้เป็นคนขี้เหร่ ไม่มีวิชาความรู้ใดๆเวลาพูด น้ำลายก็ไหลยืดออกจากปาก แต่เขากลับเป็นที่นับหน้าถือตาของมหาชน เพียงเพราะเขามีทรัพย์มาก พระเจ้าวิเทหราช ได้สดับดังนั้น ก็ทรงหนักพระทัย เพราะตัวอย่างคือโครวินทเศรษฐีนั้น ใครๆก็รู้จักทั่วบ้านทั่วเมือง แม้แต่ดอกบัวที่เปื้อนน้ำลายของเขา ยังมีคนยื้อแย่งเอาไปเป็นเครื่องประดับ เป็นที่เชิดหน้าชูตา ท้าวเธอทรงใคร่จะรู้คำกล่าวแก้ จึงหันมาตรัสถามมโหสถอีกครั้ง มโหสถจึงทูลแก้ว่า ทรัพย์นะ ย่อมอำนวยสุขให้เฉพาะผู้มีปัญญา ส่วนคนไม่มีปัญญา แม้นจะได้รับสุขบ้าง ก็เป็นสุขเล็กน้อยแต่ทุกข์มาก คนไร้ปัญญาเป็นผู้มีจิตหวั่นไหว ไม่อาจรองรับความสุขที่ยิ่งใหญ่ได้ ข้าพเจ้าจึงยืนยันว่า คนมีปัญญาเท่านั้นประเสริฐ คนพาลมีทรัพย์ ไม่ประเสริฐเลย อาจารย์เสนกะ ถูกมโหสถเย้ยกลับ ด้วยถ้อยคำที่เชือดเฉือนเช่นนั้น ก็รู้สึกขุ่นเคืองใจอยู่ไม่น้อย แต่ก็พยายามสกัดกั้นอารมณ์นั้นไว้ ไม่แสดงออก เพื่อให้สมกับที่ตนเป็นผู้มีอาวุโสกว่า ครั้นแล้วก็ได้กราบทูลท้าวเธอต่อไปว่า ขอเดชะ มโหสถน่ะ ยังเด็กเหลือเกิน ปากก็ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ผ่านโลกมาเพียงไม่กี่ปี แล้วเธอจะรู้อะไรพระพุทธเจ้าค่ะ กราบทูลดังนี้แล้ว ก็หันไปมองมโหสถ ยิ้มไปพูดไปอย่างมีชั้นเชิงว่า เอาเถอะมโหสถ พวกมนุษย์น่ะจงยกเอาไว้ก่อน ยังไม่ต้องกล่าวถึง ดูเพียงต้นไม้ในป่าเถิด ฝูงวิหกน้อยใหญ่ที่โผบินผ่านไปมา ครั้นได้เห็นไม้ใหญ่ มีกิ่งใบและผลอันอุดม มีหรือจะไม่บินเข้าหา ต่างก็จะพากันเกาะกินไม่หนีหายไปไหนเลย ข้อนี้ฉันใด คนทั้งหลายก็ฉันนั้น เขาย่อมคบหาสมาคมกับผู้มั่งคั่ง เพราะต้องการทรัพย์ เหมือนฝูงนกต้องการผลาผล คนมีปัญญาแต่ไม่มีทรัพย์ อย่างไรก็ชื่อว่าคนจน ใครที่ไหนล่ะเขาจะคบหาสมาคมด้วย ข้าพเจ้าเห็นดังนี้จึงกล่าวว่า คนมีปัญญาแต่ยากจนน่ะไม่ประเสริฐเลย คนมีทรัพย์เท่านั้นประเสริฐ เหตุผลของอาจารย์เสนกะ ฟังดูเผินๆก็เข้าทีดี แต่ถึงกระนั้นสำหรับมโหสถแล้ว ช่างเป็นเหตุผลที่ตื้นเขินเหลือเกิน มโหสถไม่รอช้า รีบโต้กลับอย่างอาจหาญว่า ขอเดชะพระองค์ผู้สมมติเทพ ท่านเสนกะน่ะหรือ จะรู้อะไร ก็ตนมัวจ้องมองทรัพย์แต่เพียงส่วนเดียว จึงยังมองไม่เห็นไม้ค้อนที่กำลังจะตกลงบนศีรษะ เหมือนกาที่จ้องมองอาหารในภาชนะ ที่บรรจุข้าวสุกของชาวบ้าน ที่เขาเทให้ หรือเหมือนสุนัข ที่จ้องจะเลียนมส้มไม่มีผิดเลย ข้าแต่มหาราชเจ้า พระองค์โปรดทรงสดับคำของข้าพระพุทธเจ้าดูบ้างเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ครั้นแล้วมโหสถ จึงได้แถลงความต่อไปว่า ก็ฝูงชน มีความปรารถนาทรัพย์ แล้วยอมตนไปเป็นบริวารห้อมล้อมคนพาลผู้เขลาปัญญา การเป็นพรรคพวกของคนพาลเช่นนี้ไม่ดีเลย เพราะคนพาลมีบริวารเป็นกำลังเข้าแล้วเนี่ย ก็จะชวนกันทำกรรมอันหยาบช้า บีบบังคับขู่เข็น รีดไถเงินทองมา โดยหารู้ไม่ว่า นายนิรยาบาล กำลังจ้องหาโอกาส ฉุดคล้าคนเขลา ผู้คร่ำครวญอยู่ เตรียมกระชากตัวไปสู่นรกอันร้ายกาจ ข้าพเจ้าเห็นดังนี้จึงยืนยันว่า คนมีปัญญาเท่านั้นประเสริฐ คนพาลมีทรัพย์ไม่ประเสริฐเลย พระเจ้าวิเทหราช ได้ทรงสดับคำแก้ของมโหสถแล้ว ก็ทรงอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เพราะมโหสถ แม้ยังอยู่ในวัยเยาว์ แต่สามารถมองไปถึงผล ที่คนพาลจะต้องได้รับในอนาคตด้วย จึงตรัสชื่นชมมโหสถว่า เออมโหสถเอ๋ย เธอช่างพูดได้เข้าทีจริงเชียว ขณะเดียวกัน ก็ทรงหันมาทางอาจารย์เสนกะ พลางตรัสว่า อาจารย์เสนกะ ท่านล่ะจะแก้ว่าอย่างไร คนอย่างอาจารย์เสนกะ ไฉนเลยจะยอมจำนนโดยง่าย แม้จะถูกมโหสถจี้ตรงจุดเข้าให้ ก็ยังสามารถหลีกเข้าข้างทาง พร้อมยกข้ออุปมาอันใหม่ มาประกอบอย่างมีเหตุมีผลว่า ธรรมดาแม่น้ำทั้งหลายเนี่ย ไม่เลือกว่าสายไหน เมื่อไหลไปถึงแม่พระคงคา ก็ย่อมละชื่อเดิมนั้นเสีย ใครๆต่างพากันเรียกว่าคงคาคงคาทั้งนั้น แต่ครั้นแม่น้ำคงคาไหลลงสู่มหาสมุทรอันกว้างขวางกว่ากันเล่า ชื่อว่าคงคาก็หายไป ย่อมได้ชื่อใหม่ว่า มหาสมุทร ฉันใด ผู้มีปัญญาเลิศในโลก ครั้นมาถึงถิ่นของผู้มีทรัพย์เข้าแล้วเนี่ย ชาติโคตรของเขาจะเป็นอย่างไร จะมีปัญญามากมายแค่ไหน แต่หากเป็นคนจนขัดสนทรัพย์ ชื่อเสียงของเขาน่ะ ย่อมไม่ปรากฏเลย คงปรากฏแต่เพียงชื่อเสียงของบุคคลผู้มีทรัพย์เท่านั้น อานุภาพแห่งทรัพย์ยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ ข้าพเจ้า จึงกล้ายืนยันว่า คนมีปัญญาเป็นคนเลว ผู้มีทรัพย์เท่านั้นเป็นผู้ประเสริฐ มโหสถรับฟังข้ออุปมาของท่านเสนกะแล้ว ก็มิได้หวาดหวั่นต่อวาทะนั้นแต่อย่างใด กลับโต้ตอบอาจารย์เสนกะทันควัน พลิกกลับด้วยข้ออุปมาที่เหนือกว่าว่า ท่านอาจารย์เสนกะ ท่านกล่าวว่ามหาสมุทร เป็นที่รวมของแม่น้ำน้อยใหญ่ ที่ไหลไปรวมกัน แต่ท่านก็อย่าลืมสิว่า แม้นมหาสมุทรนั้น จะซัดสาดเกลียวคลื่นอยู่ทุกเวลานาที ราวกับจะถาโถมแผ่นดินให้ถล่มทลายลง แต่ต่อให้พันคลื่นแสนคลื่น โหมกระหน่ำระลอกแล้วระลอกเล่า ก็ยังไม่อาจทำให้ล้นฝั่งได้เลย ฝั่งย่อมสามารถสกัดกั้นคลื่นไว้ มิให้พังทลายลงได้ คลื่น ย่อมไม่อาจเอ่อล้นฝั่งได้ฉันใด ไม่ว่าในการไหนๆเนี่ย หากมีกิจอันใด หรือมีข้อสงสัยในประโยชน์และมิใช่ประโยชน์ คนทั้งหลายย่อมพากัน ไปพึ่งพาผู้มีปัญญาทั้งนั้น ใครเลยจะมองข้ามคนมีปัญญาไปได้ล่ะ ส่วนคนผู้ที่มีทรัพย์มากแต่ไม่มีปัญญา เพราะเหตุที่สามปัญญา เขาจึงไม่อาจกระทำกิจนั้น ให้สำเร็จลุล่วง หรือกำจัดความสงสัยนั้นได้ เมื่อถึงคราวอับจนปัญญาเข้า ต่างก็จะพากันไปพินอบพิเทาคนมีปัญญา เพื่อรับทราบข้อวินิจฉัยอันลึกซึ้ง ข้าพเจ้าเห็นอย่างนี้นะ จึงยืนยันว่า คนมีปัญญาเท่านั้นประเสริฐ คนพาลมีทรัพย์ไม่ประเสริฐเลย คำโต้กลับของมโหสถ พร้อมทั้งอุปมาที่ชัดเจน ทำให้อาจารย์เสนกะถึงกับสะอึก เพราะแม้ตนเอง ก็ยังเคยได้พึ่งพาปัญญามโหสถ แต่ว่าท่านเสนกะ จะมีเหตุผลใดมาค้านอีกนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป